โอ้โห ลอย ละล่องมาเลย มารับชม นักบินเราบินเครื่อง Gripen วิ่งขึ้นจากสนามบินบุรีรัมย์กันนะครับในขณะที่ฝนตกหนักมาก แต่เครื่องเราเป็นเครื่องแบบ ทุกการอากาศอยู่แล้วครับไม่มีปัญหานะ นี่หมุนรอบหนึ่งยังได้เลยครับ ไม่ใช่เด็กๆนะครับ นักบินเรา ฝึกฝนมาอย่างดี บินได้ทุกการอากาศ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะร่วง เราก็บินได้นะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้ กัปตันจะสามารถนำเครื่องบินมาลง ที่บุรีรัมย์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ในขณะที่ฝนตกหนักมาก เห็นไหมครับด้านนี้ ทางด้านซ้ายด้านขวานี่ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ ผมติดกล้องไว้ด้านหลังนักบินนะครับ ด้านขวา เดี๋ยวมารอลุ้นกันสิว่า จะลงได้หรือเปล่า ฝนหนักๆแบบนี้ นักบินเราจะเอาอยู่ไหม คิดว่าจะรอดไหมครับ ไฟล์นี้ ข้างล่างนี้มองอะไรไม่เห็นเลย ดูครับ ทำยังไงจะกลับสนามบินให้ถูกอะ ถ้ากลับสนามบินถูกก็ลงได้ครับ วันนี้ฝนหนักจริงๆเลย โอ้โหเกือบจะ ลงไปในป่าแล้วเมื่อกี้นี้ เกียร์ดาวครับเกียร์ดาว เตรียมพร้อม เฮ้ย แสงมายังไงเนี่ย โอ้ มาแปลกๆ มาดูซิว่า บุรีรัมย์จะรอด Gripen จะรอดที่บุรีรัมย์ไหม มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ต้องทำใจนะวันนี้ เนื่องจากว่าฝนหนักมาก Too high too high มองเห็นรันเวย์ยังเนี่ย โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วครับ ลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ my god สามารถ landing ได้นะครับ แต่ลื่นหน่อยนะ อาจจะถลายออกนอก รันเวย์ได้นะครับ แต่ก็ไม่พ้นความพยายามของนักบินกองทัพอากาศไทยเราได้นะครับ landing ด้วยความเรียบร้อย